สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็พบกับอาร์มอีกแล้วนะฮะซึ่งคลิปนี้จะมาพาไปดูนะฮะเที่ยวสวนสัตว์สวนดุสิตกันนะฮะเพราะว่าวันนี้เรามีสปุกนิก ไม่เกี่ยว <laughs> ว้า อ่ะวันนี้จะมาพูดถึงอะไรนะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงน้ำหนักตัวของเราที่ขึ้นกันนะมาร์ตี้มีอะไรจะพูดไหม
ขึ้นเยอะมาก
อืมหน้าบานไปจางสั่งคาโลแล้วอ่ะ อ่ะ
กินอย่างนี้หนักเก้าสิบ
ทีนี้ ยังไม่ถึงนั่นแหละทีนี้ก็จะมีเรื่องมาพูดใหม่นะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีข่าวด่วนข่าวเร็วข่าวสุดสุดอะไรนะกาชีสเค้กนะฮะซึ่งตอนนี้นางได้ออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คง
ชีสเค้ก
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักอยู่แล้วถ้าหน้ามาร์ตี้ตึงๆไม่ใช่อะไรเพราะว่าอื่นปิดจมูกอืมนั่นแหละนะฮะซึ่ง
วันนี้เพิ่งมาตัดใหม่มาดูดิ
เออมาร์ตี้ตัดหมวยมา
เออแผลสวย แผลสวยไหมแผลสวยไหม
อ่ะมาพูดถึงชีสเค้กหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าชีสเค้กเนี่ยนางเป็นแม่เจ้าแม่สครับกับเจ้าแม่โลชั่นซึ่งก่อนหน้านี้นางก็มีพีพีชีนะฮะซึ่งเป็นแพ็กเกจเก่าแต่ว่าตอนนี้นางเขาเรียกว่ามา renovate ใหม่
เยี่ย
หรือหรือว่า re อะไรนะ repackage
รี
re อะไรวะ
แพ็กเกจ
repackage ใหม่ให้โชว์แหวนแหวนเพชรรูสองเม็ดเจ้าของร้านเพชรดูด้วยนะนั่นแหละ นั่นแหละเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจใหม่นะฮะก็คือเป็นตัวนี้นี่สครับขาวขั้นเทพนะฮะพีพีชี เฮ้ยอันนี้สครับเค้ก สครับเค้กอะไรนี้พีพีชี ตัวนี้ยื่นให้ดูหน่อยนะฮะสำหรับพีพีชีนะฮะสำหรับเจ้าสองตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็รู้สรรพคุณอยู่แล้วว่ามันเป็นสครับขั้นเทพนะฮะเพราะว่าสครับของชีสเค้กเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูก่อนนะหนึ่งกระปุกเนี่ยใช้ได้นานมากใช้ได้ประมาณแบบตั้งแต่วันนี้ถึงวันหน้าชาตินี้ถึงชาติหน้าขัดไปเท่าไหร่ก็หมดนะเนาะ มันก็มีหมดมาก <laughs> นี่สครับข้างในมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
อู้
อู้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 
เหนียว
อ่ะฮะก็คือว่าแพ็กเกจเปลี่ยนใหม่คุณภาพดีกว่าเดิมแล้วที่สำคัญคือตัวสครับเนี้ยขัดปุ๊บขาวเลยเดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปให้ดูนะคะว่าหลังจากที่เราขัดไปแล้วเป็นยังไงแนะนำว่าให้อาบน้ำก่อนนะเอออาบน้ำเสร็จปุ๊บเราก็ขัดด้วยสครับสครับเสร็จปุ๊บล้างน้ำล้างน้ำเสร็จปุ๊บทาด้วยโลชั่นพีพีชีเดี๋ยวนี้จะเอาพีพีชีมาให้ดู
โอ้โอ้
ตัวนี้แต่ก่อนจำได้ไหมมันจะเป็นขวดปั๊มแต่ทีนี้ว่าเพียงขวดปั๊มมันเปลืองถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเราจะสามารถแบบพอใช้หมดแล้วเราตัดแต่ได้ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้ของนางใกล้จะหมดถ้าเกิดใครจะซื้อแนะนำว่าให้ซื้อเป็นคู่จะคุ้มกว่าซื้อเดี่ยวๆนะฮะซื้อเดี่ยวนี้น้องจะแบบว่าไม่ไม่แม่นี้แล้วไม่คิดจะพูดอะไรเลย
ก็ซื้อเป็นคู่
อืม
เหมือนเนี่ยคู่กันอย่างเงี้ยเข้าใจเปล่า
แหมที่ก่อนถ่ายคลิปเราไม่พูดเนาะ <laughs> อ่ะอันนี้คือครีมของเค้กอันนี้เปื้อนคือเปื้อนอายไลเนอร์นะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเพราะไปแต่งหน้ามา กลิ่นหอมมากเพราะว่าตัวนี้นะมันมีสารสกัดจากทับทิมก็คือสารสกัดจากทับทิมเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวของเราอะขาวอมชมพู
โอ้
เนื้อออกไหมแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกว่าโลชั่นน่ะเราใช้ได้ทุกวัน
โอ้
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสครับแนะนำว่าให้ใช้วันเว้นวัน แล้วที่สำคัญคือเราอย่าขัดแรงนะฮะขัดแค่แบบ พอนี้ไปให้อาบน้ำก่อนให้ผิวมันรู้สึกว่าแบบมัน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 เปื่อยก่อนแล้วมันค่อยยุ่ยออกมา <laughs> นึกออกไหม
ให้ผิวชุ่มชื้นก่อน
เออแต่ถ้าเกิดใครอยากลองว่าสครับเนี้ยมันเทพไม่เทพยังไงนะแนะนำว่าให้ลองขัดข้างเดียวก่อน ขัดข้างเดียวนะแล้วดูอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยววันหลังพี่มาทำให้ดูว่ามันขาวขาวทันทีเลยนะฮะแล้วที่สำคัญคือถ้าเราทำประจำอย่างต่อเนื่องผิวเราเนี่ยมันต้องได้รับการขัดอยู่แล้วไม่งั้นเซลล์ผิวมันจะไม่มันจะเรียกว่ามันจะไม่ขัดออกมา แล้วกลิ่นหอมมากคือหอมติดตัวมากก็คือ
มากกลิ่น
ไม่ต้องใช้น้ำหอมแล้วใช้นี้ไปคือแบบหอมชิบหายหอมแม่งเลยแบบหืมฉีดน้ำหอมเลยตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลย ขัดปุ๊บใสหอม
อืม แล้วโลชั่นของมันนะก็คือจะเหมาะกับคนที่แบบผิวค่อนข้างแห้งผิวอะไรอย่างเงี้ยคือทาไปแล้วดีอะทาก่อนลงบีบีก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ในที่สำคัญคือมันจะรู้สึกชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีอย่างผิวเนี่ยถ้าสมมติเรากรีดอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยแต่เนี้ยคือทาไปแล้วแบบมันเติมความชุ่มชื้นได้จริงๆแล้วที่สำคัญมันไม่เหมือนตามแบรนด์ตลาดทั่วไปเพราะว่าอันนี้เป็นของชีสเค้กไง
ก็เขาก็อยากเอาสิ่งดีๆมาให้กับคนดูอะเนาะ
ถอดแหวนทำไมอ่ะ
ฮะก็จะได้ได้ทาพีพีชีได้ไง
ถอดแหวนทำไม อ๋อนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นางมีตัวแทนมีหลายๆคนขายแล้วนะฮะถ้าเกิดสนใจอยากลองใช้เนี่ยก็ติดต่อหาตัวแทนดูแต่พี่ก็จะสั่งกับชีสเค้กโดยตรงนะครับให้นางเอามาให้เพราะว่าผิวจะได้สวยเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูชีสเค้กจริงๆชีสเค้กผิวตัวดีมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นร่องตูดร่องจี้ร่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยดูดิมัน
ขาวเนียนไหม
มันชุ่มชื้นขึ้นนะ
มันชุ่มชื้นแต่ว่ามันไม่ได้ว่าเรื่องความขาวนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทากันแดดหรือทาอะไรเงี้ยต่อเพราะว่านี้มันเป็นแค่ตัวมอยเจอไรเซอร์สามารถทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนไม่อุดตันรูขุมขนแต่ถ้ากลางวันก็ทากันแดดด้วย
ใช่ มันทำให้ผิวเนียนขึ้น เห็นไหมข้างนี้จะขุ่นๆข้างนี้จะใสขึ้นนิดนึงเห็นไหม
อืมเพราะหลอดไฟอยู่ทางนี้
ไม่เนี่ยไปทางนี้ก็ไม่ไม่ใสเออ
นี่ อ๋อ
โอเค
เออตัวใช้สครับเค้กแต่ถ้าหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปนึงมาบอกว่าเราใช้อะไรเกี่ยวกับหน้าหน้าถึงใสถึงเด้งนะฮะจะได้เด้งทั้งตัวกัน
เออ
ไปแล้วแต่เรื่องหน้าบานนี้ก็คือให้หยุดกิน
เตรียมตัวนะ หน้าบานก็ต้องไปโบท็อกที่ วาย พี Holistic นะครับ
เออส่วนปีกจมูกนั้นทำให้หน้ามุยมุยทั้งวันแล้ววันนี้ก็บอกว่าเจ็บคอเจ็บคอแล้วก็พูดไม่ได้
ก็มันพูดไม่ค่อยได้
แค่นี้แหละไปแล้ว